ดีครับผมท่านมาดูในวันนี้อยู่ใน map Superbox Siege Defense กันนะครับผม ในวันนี้ท่านผู้ชมก็ได้อยู่กับเขาคนนี้ เขาคนนั้นก็คือตัวละครที่เก่งสุดนะผม Flamethrower นั่นเองนะกำลังนั่งกับต้นกระบองเพชรอยู่เพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับผมโอเคผมเดี๋ยวเรามาต่อกันนะผมจาก part ที่แล้วนะที่ผมบอกว่าเราจะมารีวิวเจ้าแอดมิน part 2ต่อครับผมเนื่องจาก skill มันเยอะจริงนะในวันนี้จะมารีวิวคำสั่งของเขาทั้งหมดนะผมว่าเขาสามารถใช้คำสั่งอะไรได้บ้างครับผมในการทำแต่ละอย่างนะเดี๋ยวมาดูกันนะผมบอกเลยว่าโหดเอาเรื่องโคตรเกรียนเลยตัวนี้ ส่วนผมนั้นไม่เกี่ยวอะไรผมมานั่งให้ดูเฉย โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูตัวละครตัวนี้กันนะผมมาเริ่มจากคำสั่งแรกกันนะตัวละครนี้วิธีกดใช้คำสั่งเขาคือกด F นั่นเองผมเขาจะเรียกใช้คำสั่งได้นะผมนี่มันจะขึ้น comm bar มาครับผมเป็นบาร์ให้เรียกกดใช้โค้ดนะขั้นแรกที่ผมจะซีไปคือ CM ตัวแล้วลืมแล้ว DS นะผมตัวนี้นี่มันจะขึ้นเป็น command ขึ้นมาครับผมนี่จะเป็นคำสั่งทั้งหมดที่มีที่เราสามารถใช้ได้ครับผม เริ่มจากคำสั่งแรกเลยคำสั่งนี้มันคืออะไรวะเนี่ย เป็นคำสั่งเสกดาบครับผม sword นะเดี๋ยวผมลองใช้คำสั่งแรกดูครับผมเสกดาบ เสกดาบแล้วทำอะไรได้ครับพี่เสกดาบปุ๊บ sword นะผม ก็จะเสกดาบออกมานะ มี cooldown 5วินะผม สามารถเสกให้ได้แค่ตัวเองกับ player นะเอ้ยผู้เล่น เดี๋ยวผมลองมองมอนมัน test damage ดูนะ มองมองอะไรไหมเนี่ย ลิ้นพันตลอดเลยนี่ damage ก็โอ้โหเบาเป็นขี้เลยผม damage โคตรเบาครับผมเสกดาบมาเฉยนะ ต่อไปเป็นคำสั่ง Q นะผม คำสั่ง Q นะอันที่สองผม มี cooldown 45วิผมสั่งนี้ Q ปุ๊บ อุ้ย ตายเลยครับผม เป็น skill สั่งตายนะ Q Q แล้วสามารถใช้ได้กับทุกตัวใน map เลยไหมเนี่ย เมื่อกี้มัน Q ได้แค่ตัวเดียวครับผม มัน Q ได้ตัวเดียวอะ Q ทุกตัวได้ไหม มัน cooldown กี่วิอะ cooldown โอ้โห 45 วิโคตรนานนะผม cooldown นานมากไป skill ต่อไปป่ะต่อไป skill 2นะผม เป็น skill teleport เราไปด้านหลังผู้เล่นหรือว่าตัวกล่อง แล้วจะ teleport ไปทำไมอะ X เสร็จไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยครับผม กดแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะ มันจะ teleport ไงวะไม่รู้เหมือนกันนะผม เดี๋ยวต้องพิมพ์ชื่ออะไรสักอย่างแหละ ก็งงๆกับ skill ไว้กับคำสั่ง to นะผม อะไรก็ไม่รู้ ผมจะลองคำสั่ง Q อะแต่ลอง test ระเบิดดีกว่าครับผม explosion ระเบิดมาดูที่ทำอะไรได้บ้างครับผม กดไปตุ่มระเบิด อุ้ย damage ก็แรงผมไม่ได้แรงมากนะ ระเบิดศัตรูที่อยู่ใกล้ๆครับผม cooldown ระเบิดอยู่ที่7วินะจัดว่านานแล้วเรื่อง ต่อไป laser eye ครับผม ตาเลเซอร์ cooldown 35วิเลยนะตาเลเซอร์เดี๋ยวลองใช้ดูครับผมคำสั่งนี้มันจะเสกอาวุธออกมาเป็นตาเลเซอร์ผมนี่ยิงเลเซอร์ใส่ damage เอ้ยมันจะเข้าไหมเนี่ยทำไมมันเหมือนเบาๆมากเลยอะหรือเป็นที่เน็ตเราเอา ทำไมระเบิดผมเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ระเบิดดีเลเซอร์ทำไมเลเซอร์ผมติดอยู่ตรงนี้อะไปไหนไม่ได้ครับผมเปลี่ยนคำสั่งไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนสัญญาณเน็ตอินเทอร์เน็ตจะไม่ดีนะเนี่ย เล่นตัวนี้ตัว HD ตัวแอดมินนะผมเหมือนสัญญาณเน็ตจะไม่ดี ต้องออกเข้าใหม่แล้วผมว่าอยู่ทำไมเลเซอร์เรายิงเบาๆผมเลเซอร์ของซูเปอร์แมนเลยนะเฮ้ยทำไมยิงเบาขนาดนี้เดี๋ยวรีเซิร์ฟแป๊บนึงครับผม ต่อไปนะผมมาต่อคำสั่งกันนะเมื่อกี้ต่อจาก laser eye ผม ต่อไปก็เป็นคำสั่งบาร์นะ CMS นะผม เดี๋ยวผมจะลอง kill ก่อนไง kill all ผมมัน kill ได้ทุกตัวไหม กดไปนะ kill all ปุ๊บ สุดท้ายมันก็ kill ตัวเดียวอยู่ดีผมไม่สามารถ kill ทุกตัวได้นะ ถ้าไม่ได้ทุกตัวน่าจะโกงเกินนะผม kill ได้ตัวเดียวอยู่ดีนะ ถึงเขียน kill all ไป ไปคำสั่งต่อไปก็เป็นบาร์ผมที่ผมเปิดไปนะ ไอตัว CMDS นะผมไปคำสั่งต่อไปเลย ต่อไปเป็นคำสั่งอะไรเนี่ย เป็นคำสั่งอะไร teleport เราไปข้างหน้าระเบิดแล้วก็สร้างความเสียหายครับผมต่อแล้วตัวที่ใกล้ที่สุด อ๋อเป็นระเบิดนะผม เป็น skill ระเบิดคล้ายๆกันนะ cooldown ก็ประมาณ6วินะผมจัดว่านานอยู่ เป็น skill ระเบิดต้องกดใช้ไอ้ใกล้ๆครับผม cooldown ไม่นาน จะลองใช้ test กับมอนดูครับผม คล้าย skill ระเบิดอะ skill นี้ teleport ไปข้างหน้าแล้วก็ระเบิด พิมพ์ใหม่ผม A P P R A นะ T E ใครพิมพ์อังกฤษไม่ได้ก็พิมพ์ตามนี้ไปเลยครับผม access ตุ้ม ก็อะไรอะทำไมมันเบาอย่างนี้เหมือนระเบิดแล้วมอนดึงเข้ามาใกล้ๆเราครับผม damage ได้แรงมากนะ อันต่อไปอะไรอะมอบสนามพลังให้เรา อ๋อ ต่อไปก็อันนี้ครับผม เป็น skill เปิด barrier ผม เปิดโล่อมตะนะ skill นี้ shield ครับผมนี่ความจริงไม่ต้องพิมพ์ยาวขนาดนี้ก็ได้ผมพิมพ์แค่ FF มันก็กดได้แล้วนะ ไม่ต้องพิมพ์ยาวขนาดนี้ผมแต่ cooldown นานเหมือนเนี่ย20วิเลยครับผม skill เปิด barrier อมตะนะ แต่อยู่ไม่ตลอดนะผมพิมพ์แค่นี้ก็เปิดอมตะได้แล้วนะ อยู่แป๊บเดียวผมไม่นาน ต่อไปก็ตามชื่อครับผมคำสั่งต่อไป heal ครับผม heal สามารถ heal ผู้เล่นแล้วก็ทุกคนใน map ได้ครับผม heal ได้ เป็นคำสั่งที่ถือว่าโกงอยู่เนี่ยมีประโยชน์ด้วยครับผมฮิวได้ทุกคนเลยนะ ต่อไปเป็นคำสั่งอะไรอะโคลนนะผมผมอยากรู้ว่าถ้าเราโคลนแล้วถืออาวุธมันตัวโคลนเราจะถืออาวุธด้วยไหมอย่าลองดูครับผม เอาดาบม่วงออกมา ไหนลองถือดูสิแล้วผมจะโคลนดูนะครับผม CLONE โคลน ปึ๊บ เหมือนจะไม่ถือดาบว่าผมเป็นตัวเปล่าๆนะที่ไปตีมอนแบบงงๆไม่มีอะไรเลยครับผม ถ้าตีอย่างตลกเลยดูดิ damage อย่างเบาครับผมก็ร่างโคลนไม่มีอะไรผมนอกจากช่วยเราตีเฉยนะ ก็ประมาณนี้ผมร่างโคลน cooldown ก็นานอยู่นะ45วิผมร่างโคลนไม่สามารถโคลนต่อเนื่องได้ ต่อไปเป็น skill อะไรอะโจมตีครับผม อะไรอะเหมือนจะปล่อย damage แบบสายฟ้าผมทั่ว map โจมตีศัตรูทั้งหมดนะระเบิด แล้วก็ stun ด้วยผมมี cooldown 8วินะ skill นี้ มีต่อไปเป็น skill บินนะผม fly บิน นี่ไงครับบินแล้วผมบินได้แค่10วินาทีครับผมแล้วก็ cooldown 35วิ นานโคตร บินได้ไม่นานเท่าไหร่ครับผมตอนบินเหมือนปีกวาเคลี่เลย อย่างเท่ ต่อไปเป็น skill ควบคุมครับผมมี skill control ด้วย แต่เรามี skill speed ก่อนลองใช้ speed ก่อนนะผมนี่เพิ่ม speed นะนี่เป็นคำสั่งเพิ่ม speed นะผมไม่รู้ว่าไอ้ speed ที่มันบอกว่าสามารถระบุตัวเลขได้ผมลองใส่ 1,000 10,000แล้วก็มันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะ มันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นนะผม ไปคำสั่งต่อไปดีกว่านะต่อไปคำสั่ง control ครับผมสามารถควบคุมพวก super block ได้นะ ดูซิจะคุมได้ไหมตัวนี้ เดี๋ยวพิมพ์ไปผม control เอ้ยลืมอ๋อลืมตัวหนึ่งว่าอยู่ทำไมก็ไม่ตีลืมตัว L ครับผมเมื่อกี้พิมพ์ใหม่เลย CONTROL control นะครับผม ไปปุ๊บ เนี่ยคุมได้แล้วผมน่าจะได้นะ เดี๋ยวลองเอาตัวมาสู้กันดูซิได้ไหมปึ๊บปึ๊บ spawn ออกมา exit สิพี่ปึ๊บ ไหนสู้กันไหม มันก็ไม่ได้สู้กันนี่ what อ๋อมันเขียนว่าอะไรอ่ะอ๋อต้องมีตัวที่มีพลังชีวิตน้อยกว่า 2,000 นะครับผมต้องเป็น super block ที่น้อยกว่า 2,000 นะ cooldown 25 วิต้องมอนเลือดแบบน้อยๆผมน้อยกว่า 2,000 แสดงว่าตอนนี้มันน่าจะน้อยกว่า 2,000 แล้วไปคำสั่งสุดท้ายก่อนแล้วกันนะผม นี่เป็นคำสั่งล็อกนะ <laughs> คำสั่งคุกครับผมกักขังศัตรู10 วินาทีนะรวมถึงตัวเราด้วยหรือคำขังทุกคนเลยก็ได้นะผมมีออด้วยนะ ว้าว cooldown 18 วิผม skill ขังก็ประมาณนี้ผมคำสั่งทั้งหมดของเขาเดี๋ยวมาลองใช้ skill control อีกรอบนึงครับผมเหมือนเมื่อกี้จะ control ไม่ติดนะมันต้องมีเลือดต่ำกว่า 2,000 ซึ่งตัวนี้น่าจะเลือดน้อยกว่า 2,000 แล้วมั้งตัวที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้ผมข้างๆเลือดมันน่าจะน้อยโคตรๆแล้ว เพราะว่ามันหลอดแดงแล้วผมเดี๋ยวมาลองใช้คำสั่งกันผมเรา cooldown เสร็จก่อนนะ25 วิตอนนี้กี่วิแล้วน่าจะใช้ได้แล้วแหละ control อีกรอบนึงครับผมแล้วมันจะลองเอามอนออกมาสู้ดูนะ control S เสร็จปุ๊บเรียบร้อยผมน่าจะคุมได้แล้วรอบนี้จะลองปล่อยเจ้า metal block มานะผมหนึ่งตัว นี่ปล่อยออกมาละมันโจมตีไหมต้องเข้ามาใกล้ๆผมตัวนี้ตีไหมเอ้ยตีอยู่ผมเรียบร้อยผมนี่คุมได้แล้วนะต้องเลือดต่ำกว่า 2,000 นะผม ก็ประมาณนี้นะส่วนตัวใหญ่คุมได้ไหมเดี๋ยวไปลองกันดีกว่าว่ะตัวใหญ่คุมได้เปล่า เพิ่ม speed ผมเดี๋ยวผม test speed ให้ดูก่อนแล้วกันนะ speed 10,000 ไปเลยนะ speed 10,000 ก็เห็นไหมผมท่านผู้ชมมันไม่ได้ต่างกันนะขนาดนั้นนะ ไม่รู้ว่าเขาให้กำหนดตัวเลขทำไมผมในเมื่อ speed สุดท้ายก็ไม่ได้ต่างกันเลย ก็ช้าเร็วก็ไม่ต่างกันเดิมเท่าไหร่ครับผมก็ประมาณนี้ผมนี่คือคำสั่งทั้งหมดที่ผมรู้นะใครมีคำสั่งแบบลับๆอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับผมผมก็ใช้คำสั่งตามที่เกมมันมีให้ตอนนี้เท่านั้นแหละผม โอเคผมก็ประมาณนี้นะ โอเคผมถึงเวลาที่เราจะ test กับมอนแล้วผมมอนตัวใหญ่นะกับคำสั่ง control ผมจะสามารถคุม G-Box ตัวใหญ่ได้ไหมถ้าเลือดต่ำกว่า 2,000 นะผมเดี๋ยวบินออกแป๊บ มาดูกันนะผมผมจะลองกับเจ้า G-Box นะ control นะผมแต่อื่นต้องทำเลือดเขาเหลือต่ำกว่า 2,000 ก่อนตอนนี้ไม่มี 2,100 ครับผม ใช้ boost ชิ้นไหนดีไหมเนี่ยเผื่อมันเดี๋ยวมัน one shot โลกก็เอ้ยโลกไม่น่าดีดาบไฟกว่าผมเดี๋ยวดาบไฟไปตีเขาดีกว่า นี่ดาบไฟครับผม ดาบจากเพลิงนรกตีไปปุ๊บเข้าไหม เข้าอยู่ครับผม 1,700 แล้วนะเดี๋ยวลองใช้คิว control ดูครับผมมาดูกันว่าจะได้ผลเข้าตัวใหญ่แต่ก่อนจะอันนั้นเดี๋ยวผม summon ตัว defense ออกมาก่อนมาดูกันว่ามันจะโจมตีตัว defense ไหมผมจากที่ผมใช้ skill ไปแล้วนะ control นะผมไม่รู้ว่า control มัน control ทีเดียวได้ทั้ง map หรือว่าที่ได้ทีละตัวครับผมลองกดดู control L ปึ๊บ เหมือนจะคุมได้แค่เจ้าตัว defense นะผมตัวนี้คุมไม่ได้เจ้า G-Box ครับผม คุมไม่ได้นะ หรือว่ามันมี2ตัววะไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่จากดูแล้วน่าจะคุมไม่ได้มันยังไล่ตีเราอยู่เลยผมนะผมท่านผู้ชมผมเปิดโหมดอมตะอยู่ตอนนี้แต่มันก็ยังตีเราอยู่ดีครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไอ้ดาบสีม่วงอันนี้เหมือนผมยังไม่กด skill ยังไม่ได้กด skill ให้ดูครับผมไอ้ดาบสีม่วงเล่มเนี้ยพอเดียวลืมครับผมขออภัยด้วยเดี๋ยวลองกดให้ดูในคลิปนี้ครับผม มันเรียกอุกกาบาตออกมาผมนี่ไงเป็นอุกกาบาตสีม่วงผมจากนอกโลกนะ แบบกาแล็กซี่เหมือนพลังคล้ายคอนเบกผมดาบเล่มนี้เรียกอุกกาบาตมาสร้าง damage นะผม แล้วทำไมผมตีตัวนี้ไม่เข้าอ่ะมันเป็นพวกเราแล้วเหรอ วัดทำไมผมตีไม่เข้าอ่ะผมท่านผู้ชมอยู่ดีก็ตีไม่เข้าเป็นพวกเราหรือว่าอะไรไหมเนี่ย น่าจะไม่ใช่นะโอเคผมก็ประมาณนี้ดีกว่านะกับ skill ของเจ้า Admin Telescope ตัวนี้ครับผมนี่คือคำสั่งทั้งหมดของเขาครับผม skill คำสั่งนะนี่ก็เป็นคำสั่งที่ใช้ได้หมดของเขาแล้วคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมขอบคุณคนมาดูครับผมฝากคนกดติดตามกดไลค์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับผมชอบนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ตัวนี้ก็มีคำสั่งเยอะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่โหดด้วยนะคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปทดสอบความเก่งของเขานะครับผมโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ไปแล้วผม bye ขอบคุณเข้ามาดูครับผมไปละ